โอ้ย
อย่างนี้แหละกี้
ถ้าไปประเทศอังกฤษเนี่ยหนูหนูมีญาติน่ะ มีญาติเยอะแล้วเขาจะมาชุมนุมกันเหมือนประเทศไทยไหม
ก็มีมีอยู่
เออมีอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ชุมนุมกันเหมือนประเทศไทยนะแม่ว่า ยายว่า
มานี่มา
ใช่ไหม
อ่ะนั่งอยู่นั่นแหละนั่งอยู่นั่นแหละ
เขาไม่ได้แบบ เพราะเขาไม่ใช่คน อ่า ครอบครัวไม่อบอุ่นเหมือน ครอบครัวเขายังไงอะยายศึกษาอยู่ เขาเหมือนกับอยู่กันคนละครอบครัวเลย ญาติพี่น้องอะใช่ไหม
ก็ก็ใช่นิดหน่อย
อ่า
ดูดิเล่นกล้าม โชว์ซิกแพคให้ยายดู
อ่า
หนูจะทำอะไร
ใช่ใช่
แล้วตกลงจะไปตอนไหน
อย่าดีบอกนะ
เพิ่ง.